สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะมิวก็จะมาอัปเดตสีผมสีนี้นั่นเองนะคะเปลี่ยนสีผมแล้วเด้อนะเป็นผมเข้มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าในลุคนี้ด้วย แล้วก็รวมไปถึงการอัปเดตเครื่องสำอางใหม่ๆที่ใช้ในลุคนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะแต่งยังไง แล้วก็สีผมนี้ได้มาแต่อย่างใดนะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ ทุกคนอย่างที่บอกนะคะว่ามิวเนี่ยเปลี่ยนสีผมมาแล้วนะคะจากสีบลอนด์ทองที่กัดสีที่อัดคลิปไว้ในวันนั้นมันก็จะยาวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วสีมันก็จะแบบมีเป็น fade เป็นสีอื่นบ้างใส่แว็กให้เป็นสีอื่นบ้างนะคะ แต่ว่าวันที่เราจะทำตอนแรกนะคะ คือสีน้ำเงินเข้มนั่นเองนะคะ ของลิเซ่ทุกคนสี dark navy นะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่พื้นผมของมิวมันออกจากอาจจะเป็นแบบสีเหลืองไม่ได้ขาวขนาดนั้นมันก็เลยไม่ได้ออกเป็นสีน้ำเงินนะคะมันก็เลยออกมาเป็นสีแทนทุกคน สี เทาดำนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งมิวอะเกินความคาดหมายมากๆเพราะว่าตอนแรกคิดว่าอาจจะติดเป็นสีเขียวไหมหรือว่าสีน้ำเงินแต่มันไม่ได้เข้มไม่ได้ขนาดนี้ไหมเลยแต่ปรากฏว่ามันออกเป็นสีเทาดำทุกคนซึ่งในใจเบื้องลึกเข้าไปอีกอะก่อนที่จะทำสีน้ำเงินใช่ไหมมิวก็ลังเลว่าอยากได้สีเทานั่นเองนะคะ แต่ปรากฏว่า ก็ได้สีเทามาจริงจากสีน้ำเงินที่เราย้อมนะคะงงไหม <laughs> มันไม่ได้ตรงตามสีน้ำเงินแบบเป๊ะๆขนาดนี้นะทุกคนดูสิ เพราะว่ามันมีความเหลืองของผมนิ้วด้วยก่อนย้อมนั่นเองนะคะ มันก็เลยได้เป็นสีประมาณนี้ทุกคนซึ่งเป็นสีเทาดำถามว่าชอบไหมชอบมาก เกินความคาดหมายไปมากนะทุกคนมันไม่ได้แบบดำสนิท อันนี้เอาใส่เสื้อดำมาให้เห็นเลยนะคะว่ามันไม่ใช่สีดำแบบนี้นะทุกคนผมมีว่ามันเป็นแบบสีดำจะออกเทาๆเข้มอะทุกคนมันสีแบบเทาดำอะไรอย่างเงี้ยแต่บางมุมก็เห็นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะคะ บางมุมก็เห็นเป็นสีแบบ เขียวๆอมเขียวๆนิดนึงอะไรเงี้ยน้ำตาลอะไรเงี้ยส่วนตรงโคนผมนะก็จะเป็นสี น้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยเองนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยช่วงแบบตรงเนี้ยมันงอกออกมาค่อนข้างที่จะไวนะทุกคนเพราะว่ามิวเป็นคนผมค่อนข้างยาว แล้วทีนี้จะเติมโคนผมเรื่อยๆให้สีมันอ่อนเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่า เราคงมาทางนี้แล้วแหละเพราะว่าผมเรา ยาวค่อนข้างไวนั่นเองนะคะทุกคนก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบสีเข้มดูบ้างนะแต่มิติวันนี้ก็เลยจะมาแต่งหน้า soft ก็แล้วกันเนาะแบบลองเครื่องสำอางสีใหม่ด้วยแล้วก็จริงๆก็จะมารีวิวสีผมนั่นแหละทุกคนแต่ว่าจะมาแต่งหน้าทุกคนได้ดูกันด้วยนั่นเองนะคะ เพราะผมเข้มมันก็จะแบบเปลี่ยนลุคเป็นอีกคนนึงเลยเนาะ ผมดูสุขภาพดีขึ้นด้วยอะไรด้วยนะคะโอเคมาค่ะเริ่มจากสเปรย์นะคะฉีดหน้าก่อนละกันนะมีใช้เป็นของแอนยูนะทุกคนฉีดได้ทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้านะ ตอนฉีดหลังแต่งหน้าเสร็จแล้วมันคิดว่าถ้าฉีดเยอะไปอ่ะทุกคนมันก็จะดูหน้ามันจะดูแบบเมือกเมือกยังไงไม่รู้นะส่วนตัวสำหรับคนที่เป็นแบบคนผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ยแต่คนผิวแห้งน่าจะชอบที่แบบหน้ามันดูเล่นแสงเนี่ยแต่มิวส่วนตัวไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ แต่ถามว่าล็อกเครื่องสำอางอยู่ไหมก็ล็อกอยู่นะทุกคนแต่หน้ามันจะดูแบบเคลือบแก้วนิดนึงอะ อารมณ์นั้นนะคะแล้วรองพื้นที่เราใช้วันนี้นะจะเป็น2แบรนด์ด้วยกันเลยนะคะใช้ร่วมกันไปเลยนะคะจะเป็นของ SC Lux นะคะเบอร์ Sand นะคะกับแบรนด์ U นะ Cloud Touch W708 นะคะเอามาผสมกันเลยนะ อย่างละครึ่งปั๊มนะคะทุกคน แบรนด์ยูจะเข้มกว่านิดหนึ่งนะคะ แต่ตัวลักเขาจะเนื้อเหลวกว่าทุกคน ผิวสีน้ำผึ้งก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่จะต้อง contour นิดนึง ตัวนี้ก็ติดทนดีนะ ปกปิดดีนะคะ ก็เกลี่ยด้วย puff cushion เหมือนเดิมนะคะทุกคน ทำหน้าที่ได้ดีมากๆทั้งสองตัวเลย แล้วแต่คนชอบ blush เนื้อครีมนะคะมิวจะใช้เป็นของ 4U2 Your My Powder Lipstick นะคะทุกคนเบอร์ 03 นะที่มิวทำในน่าจะคลิปสั้นน่าจะลงไปแล้วนะคะ เบอร์ 03 เนี่ยเป็นสีส้มพีชพีชส้มอมชมพูนะทุกคนบางทีก็ส้ม บางทีก็ชมพู บางทีก็น้ำตาล โอ้เยอะไปว่าตรงนี้เกลี่ยง่าย แล้วก็กลิ่นหอมนะคะ สีค่อนข้างชัดนะทุกคน แล้วก็ทาง่ายด้วย ตาแก้มปากได้หมดเลยนะทุกคน เสร็จด้วยแป้งนะคะ เหมือนเดิมของศรีจันทร์นะทุกคน สังเกตว่าจะหมดแล้วนะคะ แป้งอันใหญ่ๆ มันจะง่ายแล้วก็รวดเร็วมาก อันคิ้วนี้ก็เป็นของใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ของซาสินั่นเองนะทุกคน นี่มันจะเป็นสีแบบน้ำตาลแบบนี้นะคะทุกคน ลายเขาน่ารักดีนะ มาลองเขียนกันดีกว่าแพ็กเกจเขาน่ารักดีนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแรงกลมๆแบบนี้นะ มันก็ปัดง่ายดีนะทุกคน เอาลองเขียนดู เริ่มจากหางคิ้วก่อน ค่อยไล่ไป สเต็ปเหมือนเดิมนะคะ ปัดให้มันนัวๆด้วยแปรง แปรงน่ารักดีนะทุกคน ตาวันนี้นะคะจะมาในโทนส้มแต่ว่าอ่อนๆแล้วกันนะคะทุกคน ตอนนั้นแบบส้มแซ่บไปแล้วอันนี้จะมาส้มแบบอ่อนๆกันบ้างนะคะ ก็ใช้เป็นตัวเดิมเลยนะ ชื่อ Skin Nuder นะคะของ Sivanna Color นะคะทุกคน 02 นะคะ ใช้เป็นสีให้ทั่วเปลือกตา มันจะออกเป็นพีชพีชนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยสีน้ำตาลตรงนี้นะคะทุกคน น้ำตาลอมส้มตรงนี้ที่หางตาเหมือนเดิมนะคะไม่รู้บอกว่าตรงนี้ที่ขอบตาล่างจะไล่เป็นตัววีข้างๆเหมือนเดิม ก็เพิ่มสีแดงไปอีกนะคะ เป็นแบบจุดเล็กๆตรงหางตาให้มันดูแบบลึกตาเราดูลึกขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน สโคปมันก็จะเล็กกว่าสีน้ำตาลเมื่อกี้นะนิดนึงนะก็เพิ่มประกายให้กลางตานะคะ ด้วยสีนี้นะ แปะไปที่กลางตาก่อน แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกด้านข้างนะคะ เอาลองสีแบบพีชๆออกไปก่อนอะไรเงี้ยมันทำให้ดูเหมือนแบบสีพีชที่แบบอมทองมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะปิดท้ายหัวตานะคะ ด้วยสีทองๆแบบนี้ จริงๆเป็นทองที่แบบเหลือบชมพูนะคะ ไม่ได้เหลือบส้ม แต่มองใกล้ๆก็ใช้ได้อยู่เนี่ยทุกคน บางมุมมันก็ขาว บางมุมมันก็ชมพูนะคะ สวยดี ปัดสีส่วนเกินออกเช่นเคยนะคะ It Light Fit Pack นะคะทุกคน ใช้คู่กับแปรงพู่กัน หัวพุ่มๆแบบเดิมนะคะ สีตรงเนี้ยแบบตรงเนี้ยทุกคนลบออกไป ไปดัดขนตาปัดขนตามาแล้วนะคะมาสคาร่าที่ใช้ก็เป็นของ L'Oreal เหมือนเดิมนะคะทุกคนนี่ชอบมากเลย ถ้าดัดขนตาดีๆนะทุกคนก็ปัดดีๆแบบไม่เลอะแบบนี้นะ มันเหมือนแบบเราติดขนตาปลอมไปเลยนั่นเองนะ ปัดแก้มกันนะคะมิวใช้เป็นของ Sis to Sis นะคะนี่ อันนี้เป็นตัวใหม่นะที่มิวไม่เคยลองเลยนะนี่เพิ่งซื้อมา Color Blusher นะทุกคนเบอร์01 Pink Rose Rose Pink นะคะนี่ อ่ะลองดูกันดูเนื้อก่อนชมพูนุดๆนะคะทุกคนสีไม่ได้จัดมากเพราะฉะนั้นก็ปัดหนักได้นะคะ เป็นสี blush อะเนาะมันก็ไม่ได้ออกเข้มมาก สีดีทุกคนสีน่ารัก ทาปากกันดีกว่านะคะมิวมี2ตัวมาแนะนำทุกคนเป็นเนื้อที่มิวชอบมากๆเลยนะแบบชอบที่สุดเท่าที่แบบทาลิปมาที่มิวชอบก็จะเป็นเนื้อมูสนั่นเองนะคะ เริ่มแรกทาเป็นรองพื้นปากไปก่อนนะคะ ด้วย Sivanna's Color นี่ทุกคน เบอร์ 01-2 อ่ะมันเป็นรุ่น อะไรไม่รู้อะทุกคนมิวเจอในร้านขายเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งก็เป็นเนื้อที่มิวชอบเช่นกันเดี๋ยวให้ดูเนี่ยทุกคนมิวเคยบอกว่ามิวชอบเนื้อที่มันเป็นมูสมูสแบบนี้ใช่ไหม มันไม่ใช่เนื้อน้ำแบบ ชัดเจนอะไรเงี้ยมันจะเป็นเนื้อแบบที่มันเป็นเบลอๆขอบปากฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นสีแบบอมน้ำตาลนิดหนึ่งนะทุกคนทาให้ทั่วปาก รองพื้นปากไปก่อน สีดีมากเห็นไหม นึกภาพไม่ออกมันก็จะเนื้อคล้ายๆนิคาร่ารุ่นนี้ นะคะ แล้วปล่อยให้เขาเซ็ตตัวนะคะ เนื้อเขาก็จะติดปากเราพอสมควรเลยนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับยี่ห้อแล้วแต่ยี่ห้อนะว่าอันไหนติดมากติดน้อยนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนพอมันเซ็ตตัวมันแทบจะไม่หลุดออกมาเลย เราจะทาด้านในนะคะ ด้วยสีนี้เพิ่งออกใหม่นะของ นารีนะคะนี่รุ่น Velvet Matte Creamy Lip Blur นะคะทุกคนทายิ่งเบลอยิ่งฟุ้งสวยอะไรอย่างนี้นั่นเองนะ สีที่มิลจะเป็นเบอร์ 907 Call Me Teddy นะคะ จริงๆอ่ะเบอร์ 905 มิวจะเลือกมาอันแรกแต่เผอิญหมดนะคะมันเป็นนูดที่ทาทุกวันมากๆเลยแต่สีนี้ก็สวยนะทุกคนเป็น แดงตุ่นๆ มันไม่ได้แดงแบบแจ๊ดขนาดนั้นทุกคน มันเป็นแดงที่สมควรที่จะมาทาด้านในปากมากๆเลยนะ เนี่ยทุกคนดูดิ ออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ดูสิ น่ารักนะคะนี่คือไม่ได้ contour เลยนะ มันไม่ได้แบบเพิ่มมิติให้กับกรอบหน้าใดๆเลยนะคะทุกคนมันก็จะได้แบบขาวๆอย่างนี้แหละนะคะ มันจะอาจจะไม่มีมิตินิดนึงนะตั้งชื่อให้มันว่าเป็นสีเทาดำก็แล้วกันเนาะเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีใครทำดีนะคะ ดูไม่เหมือนใครดีนะคะ ชอบเลิศย้อมสีผมปุ๊บเนี่ยก็คือออกมาสระผมเสร็จก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้แบบสระครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ทุกคนนะก็ได้เป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ ต้องรอดูเฟดทุกคนสีมันจะแบบเป็นประมาณไหนยังไงนะคะมีเชื่อว่าสีมันต้องอ่อนลงกว่านี้นะคะ แล้วก็สีมันจะเทาขึ้นน้ำเงินขึ้นเหลือบๆอะไรอย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปอื่นกันนะคะ แต่ชอบมากทุกคนเหนือความคาดหมายจริงๆนะกับสีผมนี้นั่นเองนะโดยพื้นผมของเราก่อนย้อมแล้วนะคะมันจะต้องเป็นสีประมาณเหลืองๆมันไม่ได้ขาวทุกคนเป็นเหลืองๆอ่อนๆนิดนึงย้อมด้วยสีน้ำเงินเข้มของตัวนี้นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นสีผมเทาดำทำตามมิวได้นั่นเองนะคะถ้าไม่ออกมาเป็นสีน้ำเงินมันก็จะเป็นสีประมาณนี้นั่นแหละนะคะแล้วแต่พื้นผมของเราถ้าขาวกว่านี้มันจะออกจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ก็จะบอกว่าตัวนี้คือมิวไว้ใจตรงที่เขาย้อมง่ายนะแล้วก็ย้อมได้ทั่วทั้งหัวจริงๆแล้วของเขาก็จะเป็นฟองนะทุกคนไม่ได้เป็นเนื้อครีมนะซึ่งเนื้อโฟมฟองเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่ามันสามารถแทรกซึมไปทั่วแบบผมได้ง่ายกว่าเนื้อครีมนั่นเองนะคะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่ง่ายมากๆแล้วกล่องเดียวก็สามารถเอาผมมิวอยู่นะเพราะว่าผมมิวเป็นคนแบบถึงจะยาวก็จริงยาวประมาณแบบเลยอกมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้ผมเส้นหนาเป็นผมเส้นเล็กที่ไม่ได้เยอะนะคะผมเส้นเล็กด้วยแล้วก็ไม่ได้หนาด้วยเองมันกล่องนึงก็เลยเอาอยู่นั่นเองนะคะสำหรับlieseตัวนี้นะใครที่จะย้อมผมแบบแรกๆก็ลองดูนะทุกคนแล้วก็ไม่แสบหัว ถ้าทิ้งไว้นานก็อาจจะเริ่มแบบมีอาการแบบเริ่มนิดนึงนะคะทุกคนก็ทิ้งไว้ไม่เกิน30นาทีก็แล้วกันนะคะหลังจากที่เราทำให้ทั่วทั้งหัวเสร็จค่อยเอาบีบน้ำยามาปะอะไรเงี้ยมิวเริ่มจากโคนผมก่อนนะเพราะว่าอยากให้โคนผมเปลี่ยนสีก่อนนั่นเองแล้วก็ไล่ๆมาจนถึงกลางผมปลายผมอะไรเงี้ยแล้วก็ม้วนๆขึ้นไปข้างบนนะคะทิ้งไว้30นาทีอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปล้างออกตามปกติเลยนะคะเขาจะแถมถุงมือมาให้ด้วยทุกคนถุงมือ ของลิเซ่เนี่ยค่อนข้างดีนะเอาไปใช้ในตอนอื่นได้นะคะอย่าทิ้งนะคะก็แค่ล้างน้ำมันก็เก็บไว้ใช้ในแบบเวลาอื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาแถมครีมนวดผมมาให้ด้วยแบบเป็นซองเล็กๆก็สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็หลังย้อมคือผมดีมากนะทุกคนผมไม่แห้งกลิ่นดีมากๆเลยนะคะไม่ได้แบบหวียากแต่อย่างใดทุกคนดีงามมากนะคะของลิเซ่ตัวนี้แต่มินก็จะทิ้งลิงก์ที่ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วก็รวมไปถึงเครื่องสำอางที่ใช้ในคลิปนี้ด้วยนั่นเองนะคะก็หวังว่าจะชอบกันกับสีผมใหม่นะคะแล้วก็อัปเดตเครื่องสำอางให้ดูกันในคลิปนี้นะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย เราดูตอนเฟดเลย